สรุปนะครับเราได้เต็นท์นะครับเป็นเต็นท์ขนาดแบบอ่าเป็นเต็นท์แบบไหน
เต็นท์อะ
เต็นท์ทรงสูงนะครับ
ทรงสูงค่ะ
พักได้หกท่านแต่ว่าเรานอนกันสามท่านนะครับ
เนี่ยทรงนี้
ตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้เลย ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะจะได้ชุดใหญ่นี้เลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมากันที่ที่ไหนครับลูกชาย ดูกล้องด้วยครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะดูเต็นท์อันนี้กันนะครับเต็นท์อันนี้อยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย นะครับกับ ห้าพันห้าร้อย นะฮะแต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แบ่งเป็นสองโซนนะเนี่ยโซนด้านใน กับโซนด้านนอกแบ่งเป็นสองโซนนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้โซนนี้อันนี้นะครับอันเนี้ย สี่พันสามร้อย อันนี้เลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นแบบโปร่งแสงแต่ถ้าแบบแบบทึบอะครับมันอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย
เดียว เฮ้ยเขาหมายถึงว่าถ้าไซส์เนี้ย แต่หน้าตาแบบเนี้ย แต่ไซส์นี้มากกว่า
ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
ใช้แบบเสาเนี่ยไงห้าพันห้าหุยอันใหญ่เนี้ย
ตัวนี้ถ้าเป็นแบบแบบนี้ สามพันห้าร้อย
ใช่แต่ถ้าขนาดใหญ่ตัวเนี้ยค่ะนี่ขนาดใหญ่ตัวนี้มันจะมีประตูสามจุดปิดสนิท
อ๋อถ้าเป็นตัวไซส์แบบใหญ่เงี้ยตัวครอบสองชั้นนะครับอยู่ที่
ใช่
ห้าพันห้าร้อย
เขาบอกว่าแบบใช้เสา อ่า
ตัวนี้อะ
โอเคเนี่ย เห็นป่ะมันเป็นมันเป็นสี่สี่สี่ขีดอันนี้มันจะเป็นสาม
รองรับคน อ๋อ
อืม เป็นเสาแบบไฟเบอร์กลาส
อ่า
อุ้ยแต่อันนี้ก็คุ้มนะห้าพันห้าใหญ่เลยอ่ะ
แต่ขอดูไซส์หน่อยว่าตัวเท่าไหร่แม่แม่ยืนตรงนั้นเลย
ใหญ่เลยไง คนตัวสูง
กล้องชอบแบบไหนลูก กล้องชอบแบบแบบอันนี้หรือแบบอันนี้ ถ้านี้ห้าพันห้านะครับ ถ้านี้ห้าพันห้าจะแบ่งเป็นสองโซน นะ จะแบ่งเป็นสองโซนนะครับแต่ว่าที่นอนไม่ใหญ่นะเน้น
ก็อย่างนี้แหละ
แต่เราก็ต้องนอนแยกไง
อันนี้แยกนะครับต้องนอนแยกนะครับ
แบบว่าให้เด็กเล็กด้วย
ใช่ แล้วก็มีตรงกลางก็
สามารถปิกนิกได้
สามารถปิกนิกทำกับข้าวกินนั่งกินอยู่ในนี้นะฮะ
นั่งอย่างนี้ได้
นะครับส่วนด้านนี้ก็จะแบ่งเป็นสองห้องนอนนะครับ ประมาณนอนคนเดียวถึงสองคนนะครับ
ป้าไม่ใช่
แต่ถ้าเกิดครอบครัวสามคนน่าจะไม่โอเค
ราคานี้หมื่น
ก็ผมกลางกลาง
ไม่ใช่ครับ อันนี้จะเป็นแบบตัวหนอน
อ๋อก็นี่ไง
สองข้างคืออันนี้นะครับหมื่นสี่
เออหมื่นสี่
อ๋อโทษทีนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะหมื่นสี่นะครับ ตัวนี้หมื่นสี่นะ ขอแก้ราคานะครับ อันนี้หมื่นสี่นะครับ นี่นะครับ แบ่งโซนชัดเจนหมื่นสี่นะครับ ตัวนี้สรุปก็คือหมื่นสี่นะครับ
นี่นี่ไอตัวเนี้ยถูก
ตัวนี้ห้าพันห้า
โอ้ห้าพันห้านี่โอเคนะเนี่ยมีแบบนี้เลย
แบบใช้เสานะ
ใช่แบบเสา
ประกอบยังไงอ่ะ
นี่ไงคะเขามีวิดีโอ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการประกอบกัน
นี่วิดีโอง่ายเลยอ่ะเมื่อกี้เห็นเขากลาง กลางก่อนแล้วค่อยตอกทีหลัง
เดี๋ยวข้าวกล้องจะพาไปดูเต็นท์ทีละตัวเลยนะ อ่าข้าวกล้องพาไปเลยครับ
อันนี้คือเต็นท์นั่งได้
อันนี้ราคาถ้าเราเริ่มอันเต็นท์อันเล็กเลยนะครับข้าวกล้องเข้าไปดูดิ
นั่งได้ครับ
อันนี้สำหรับนอนคนเดียวนะครับ มีระเบียงด้วยนะ มีระเบียงหน่อยนะครับ
ได้ครับผม
จะมี จะมีระเบียงหน่อยกันเก็บรองเท้าอะไรเงี้ย แล้วเราก็รูดซิปตรงนี้นะครับ ต้องรูดซิปให้ดูหน่อยครับ
ดูไหน
นี่นะ นะครับ
อย่างเงี้ย
นะ อ่า โอเค ตัวนี้ราคาเท่าไหร่มาบอกเพื่อนดิ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ เต็นท์สำหรับสองท่านนะฮะ นี่นะครับ มีระเบียงด้วย เต็นท์แบบพกพาสะดวกนะครับ ใช้แบบกลางเอาเลย อืม สำหรับเต็นท์นี้ก็สำหรับนอนสองท่านเหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาท มีให้เลือกอยู่สองสีนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพัน บาท ตัวนี้ หนึ่งพัน บาท นะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ตัวนี้นะ ก็กล้องเข้าไปดีมันมืดไหม ตัวนี้กันแสงนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับ กันแสงนะ แสงโปร่ง อ่า แสงทึบนะครับ นอนได้สองท่านเหมือนกันนะครับ เรามาดูตัว สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้แบบนอนสามท่านนะครับ เป็นโครงสร้างแบบประกอบนะ สองพันสองร้อย บาทก็จะเป็นกันแสงได้ด้วยนะครับ แบบสาม แบบสามท่านเหมือนกันนะครับ เป็นแบบนี้เลยครับ กล้องเข้าไปดูดิ เข้าไปเลย นี่นะครับ แต่ถ้าจะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบของเราเนาะ ต้องมาดูอันนี้นะครับ อันนี้แบบของเรานะครับ สองพันสองร้อย อันเก่าของเรานะครับ อันนี้จะมีกัน เนี่ยนะครับ มันจะมืดอย่างนี้เลยนะครับ กันแสงแดดแสงเข้านะครับ เช้าๆตื่นสายได้ ส่วนอันนี้อยู่ที่ สามพันแปดร้อย แบบกันแสงนะครับ แล้วก็ สามพันสองร้อย แบบธรรมดานะฮะ ตัวนี้จะเป็นแบบ แบบกลางแล้วนะครับ นี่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 เก็บอย่างนี้เลย ไซส์ เอ็กซ์ แอล อย่างนี้เลยนะครับ กลางพึบก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะฮะ สามพันสองร้อย บาท
ถ้าอยากดูเป็ดเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
นอนแบบนอนแบบสามท่านนะครับ อันนี้สอง สองพันสี่ร้อยบาทใช่ไหมพ่อกล้อง
ใช่
นอนแบบสาม เออนี่นอนแบบสองคนนะครับ สองคน
ของเราแบบอันไหนอันนี้เหรอ
นี่
ของเราคือแบบอันนี้เหรอ
ตอนนี้เหลือสองพันสองแล้ว นี่ครับ อันนี้ถูกนะครับ พันหกร้อยบาทเองนะครับ นอนแบบสองท่านนะครับ เก็บตัวนี้เลย
บอกป้า อ่ะลูก
สำหรับอันนี้นะครับ เป็นแบบกลางเนี่ย แบบแบบดึงพัดกลางตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้สะดวกครับ ถึงเวลาก็ดึงพับได้เลยเนี่ยนะฮะ
ก็ไปดูที่นอนแบบ
ดึงพับได้เลย
เพราะเดี๋ยวเดินไปดูที่นอน
อันนี้นอนได้สองท่านนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาท ตัวนี้เก้าอี้นอนได้นะครับ
ลองนอนลงไปที่ลูก มัน
นี่นี่นี่
เป็นนอนลงไปลองนอนลงไป เออนอนได้
อันนี้ตัวเท่าไหร่แม่
พันสาม เนี่ย
อันนี้ราคานะครับ เดี๋ยวจะดูราคา
พันสาม
อันนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ
ปรับได้ไหมลูกป้อง
นี่นี่นี่ นี่ หนึ่งพันสามร้อย บาท ปรับได้ ครับ
เออปรับนั่งได้แล้วก็ปรับนอนได้
นี่ หนึ่งพันสามร้อย บาท
กล้องนอน ขอกล้องนอนกล้องนอนให้ดู
กล้องหลับจริงๆเหรอ
สบายกล้องหลับให้ดูเลยอ่ะ
ตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท สองร้อยยี่สิบ บาท สองร้อยยี่สิบ บาทจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สามร้อย นะครับ ตัวนี้ สามร้อย บาท สี่ร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ ตัวนี้พันสอง
ถ้าพันสองเอาแบบนั้นดีกว่านะลูก แบบไหนนั่งสบาย
กล้องชอบแบบไหนนั่งแบบไหน
ชอบอย่างนี้ครับ
อ๋อชอบ
สบายดี
พันสองนะ
เขาชอบแบบนี้ครับสบายดี
หนึ่งพันสองร้อยบาท อันนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ โอเค
เด้อให้เด้อทำท่าทำท่า
เด้อ อันนี้ ที่นอนลมนะครับ
เนี่ยเซลล์
Air Basic นะ อันนี้ราคาอยู่ที่สี่ร้อยนะครับเหลือสี่ร้อยบาทนะครับ
สี่ร้อยบาท เป่ามาแล้วไม่เป็นแบบเนี้ย
นี่นะฮะ เออไม่เอายกมาดิ นี่ยกมายกมาให้ดู ยกมาวางเลย ขอถ่ายหน่อย นี่เลยนะครับนอนแบบคนเดียวนะ สรุปเอาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ มันเซลล์อยู่ตอนนั้นที่มาดูก็
สรุปเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือสามพัน ตอนนี้เหลือสามพันห้าร้อยบาทค่ะไปหนึ่ง
สามพันห้านะอันนี้
ใช่
เนี่ยแม่ยกไปเลย ครับเราได้แบบนี้นะครับ นี่มาดูนะครับ เราก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้เลย ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะจะได้ชุดใหญ่นี่เลยนะครับ
สเปค
เราอันนี้เลยนะครับ
สเปคนะคะ
ของเรานะครับคืออันนี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสเปคความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบห้านะพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หกจุดสองห้า ตารางเมตรนะครับ ตารางเมตรใช่ปะนี่ครับ
ใช่
พักผ่อนได้สบายนะครับได้ประมาณหกท่านนะแต่เรานอนกันสามท่านเนี่ยนะครับกว้างนะครับ
ไม่ กว้างอยู่ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวดูข้างใน เป็นหลังคาสูงนะคะ นี่ข้างใน
เหยื่อครับ
กว้างค่ะกว้าง เออสีน้ำเงินสวย ไม่ใช่อ่ะบัตรเดบิตรูดได้ใช่ป่ะคะ ไป บัตรเดบิตก็รูดได้ชำระตรงไหนคะข้างใน
ไปดิ
จ้ะ
แม่มารูดเลย แม่เป็นแล้วใช่ป่ะ อันนี้เป็นเครื่องถ่ายเอ้ยเครื่องจ่าย นี่เลย นี่เลยครับเป็นไงจ่ายด้วยตัวเองเลยนะครับ
เออจ่ายได้เลย
เท่อะ โอเคครับแล้วก็รับสินค้าไปได้เลยนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไป
สรุปนะครับเราได้เต็นท์นะครับ เป็นเต็นท์ขนาดแบบอ่าเป็นเต็นท์แบบไหนอะ
เต็นท์อะ
เต็นท์ทรงสูงนะครับ
ทรงสูงค่ะ
พักได้หกท่านแต่ว่าเรานอนกันสามท่านนะครับ
เนี่ยทรงนี้ทรงนี้นี่
นี่เลยครับ
อ่า
ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ช่วงนี้มันเซลล์นะครับ ตอนที่เรามาดูเมื่อปีที่แล้วนะครับ อยู่ที่ สี่พันสามร้อย นะฮะชุดนี้ นะวันนี้นะครับอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มีความสนใจเต็นท์แบบนี้นะฮะช่วงนี้นะครับ มาหาซื้อได้นะครับใน สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม โอเคครับ
เซลล์กับทุกรายการ